สวัสดีครับ มาพบกับศัพท์ง่าย I don't know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้มารูปแบบแปลกตากันใส่ชุดขาวเรียบร้อยสำรวมกันมานะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของศัพท์ทางพระพุทธศาสนากันนะครับ มีสองตอนนะครับ วันนี้ตอนแรกเราจะมาเรียนเรื่องคำศัพท์ที่เกี่ยวกับศีลห้านะครับ แต่ก่อนจะถึงศีลห้าครับ เราเรียนรู้กันมาเยอะแล้วนะครับในเรื่องของอริยสัจสี่แต่ถ้าถามว่าเวลาฝรั่งมาถาม เราจะอธิบายคำศัพท์เรื่องอริยสัจสี่หรือมรรคมีองค์แปดยังไงนะครับ เราอาจจะตอบไม่ได้ก็ได้นะครับ อริยสัจสี่ตรงตัวเลยครับ อริยะนะครับ แปลว่าที่สูงส่งที่ประเสริฐ สัจก็คือสัจจะ ในภาษาอังกฤษก็แปลในลักษณะเดียวกันนะครับ เราใช้คำว่า four noble truths four noble truths นะครับ ก็คือความจริงสี่ประการที่ประเสริฐสูงสุดนั่นเอง ในขณะที่มรรคมีองค์แปดครับ เราใช้คำว่า eightfold path eightfold path นะครับ ก็คือมรรคจริงๆในภาษาไทยก็แปลว่าทางเดิน ก็คือทางเดินแห่งการพ้นทุกข์แปดประการนั่นเอง แล้วคำต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องศีลห้ากันนะครับ ศีลห้าในภาษาอังกฤษนะครับ เราใช้คำว่า five precepts five precepts นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสมาทานกันเรารู้กันอยู่แล้วว่า ห้า ข้อเนี่ยมีอะไรกันบ้าง แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้ศัพท์ที่น่าสนใจในศีลทั้ง ห้า ข้อกัน อย่างข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ทำร้ายคนอื่นนะครับ คนลักษณะที่เป็น bad habits ลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะของความเป็น cruel cruel หรือว่า brutal brutal ก็คือเป็นคนที่โหดร้ายทารุณนะครับ หรือถ้าเป็นคนที่เลือดเย็น เวลาเราดูในหนังนะครับ ฆ่าคนได้อย่างเลือดเย็น ก็ใช้ตรงตัวเลยนะครับ ก็คือ cold blood cold blood นะครับ ก็คือเป็นคนที่เลือดเย็นมาก ในขณะที่ฝั่งตรงข้ามครับ คนที่มีศีลนะครับ รักษาศีลได้ดีก็จะเป็นคนที่มีเมตตากรุณานะครับ ในภาษาอังกฤษนะครับ เราก็จะเรียกว่า merciful merciful หรือว่าคำที่อาจจะดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เราใช้ว่า munificent munificent นะครับ แปลว่าคนที่ใจดีนั่นเอง สำหรับศีลข้อที่สองนะครับ อทินนาทานาก็คือการไม่ไปลักทรัพย์ขโมยของคนอื่นที่เขาไม่ได้รับอนุญาตให้เราไปนะครับ ในตรงนี้เนี่ยเราก็ถ้าเป็นโจรก็คือ thief ถูกไหมครับ ถ้าจะเป็นเรื่องของคนที่มีนิสัยชอบขโมย เราก็ใช้คำว่า thieving thieving นะครับ หรือว่าการที่จะไปฉ้อโกง ฉ้อฉลนะครับ ฉ้อโกงต่างๆ เราใช้คำว่า fraud fraud หรือว่า cheating cheating ก็ได้เช่นเดียวกัน จริงๆ โจรขโมยเนี่ยมีอยู่หลายคำศัพท์หลายลักษณะนะครับ ยกตัวอย่างเช่น burglar burglar นะครับ อันนี้เป็นพวกนักย่องเบา ก็คือมาย่องเบาตอนที่เราหลับตอนที่เราไม่อยู่นะครับ หรือถ้าเป็นการชิงทรัพย์ เราก็จะใช้คำว่า robber robber เนาะ ส่วนถ้าเป็นคนที่ไปปล้นปล้นธนาคาร ปล้นออฟฟิศ ปล้นสำนักงานต่างๆ นะครับ เราจะใช้คำว่า bandit bandit นะครับ ไม่ใช่บัณฑิตที่เป็นเป็นภาษาไทยนะครับ bandit เป็นนักปล้น ในขณะที่ลักเล็กขโมยน้อยนะครับ เราก็ใช้ stealing stealing นะครับ และสุดท้ายคนที่ชอบไปต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่นเพื่อเอาเงินมานะครับ เราจะใช้คำว่า crook crook นะครับ ส่วนคนที่ตรงกันข้ามนะครับ มีศีลมีธรรมไม่ชอบไปเอารัดเอาเปรียบคนอื่น นั่นก็คือคนที่มีความใจกว้างนะครับ ใจบุญนะครับ ในภาษาอังกฤษครับ เราใช้คำว่า generous generous ก็เป็นคนที่ใจกว้าง ส่วนชอบ donate นะครับ บริจาค หรือถ้าใจบุญ charity นะครับ เราก็ใช้คุณ adjective หรือคุณศัพท์เหล่านี้ว่า charitable charitable ที่แปลว่าคนใจบุญนั่นเอง ส่วนศีลข้อที่สามนะครับ เป็นเรื่องของกาเมสุมิจฉานะครับ ก็คือการเจ้าชู้ การนอกใจนะครับ ไปมีคนอื่น ในภาษาอังกฤษนะครับ เรียกคนที่เจ้าชู้ว่า player player นะครับ ก็เป็นคนที่ชอบเล่นกับความรู้สึกของคนอื่นนั่นเองนะครับ ก็เป็นคนเจ้าชู้นะครับ ในขณะที่ระดับเลเวลลงมาอีกนิดนึงนะครับ ก็เป็นเรื่องของ playboy นะครับ playboy ก็คืออาจจะมีสาวๆหลายคน หรือว่า playgirl ก็จะมีเป็นสาวที่มีหนุ่มๆหลายคนนะครับ ก็การเป็นเจ้าชู้ก็คือมี have an affair นะครับ ก็คือไปมีความสัมพันธ์นะครับ อย่างลึกซึ้งกับคนอื่นที่ไม่ใช่คู่ของตัวเองนั่นเอง ตรงกันข้ามครับ ในระบบที่บอกว่ามีสามีภรรยาคนเดียว ในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า monogamy monogamy นะครับ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีแค่คนรักเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ และคนที่รักเดียวใจเดียวครับ เราจะใช้คำว่า faithful faithful นะครับ ก็คือมีความรักความศรัทธาความเชื่อมั่นยึดมั่นในรักรักเดียวนั่นเอง ศีลข้อที่สี่ครับ เรามักจะผิดศีลกันบ่อยมาก เพราะเราก็อยู่ในสังคม การพูดจาเราก็อาจจะมุสาวาทากันได้ ซึ่งในศีลข้อที่สี่แล้วเนี่ยไม่ได้พูดถึงในเรื่องของการพูดปดพูดเท็จโกหกเท่านั้นนะครับ อาจจะรวมในส่วนของการพูดเหลวไหล เพ้อเจ้อ ส่อเสียด แดกดันยุยงได้ทั้งหมดเลยนะครับ การพูดที่ผิดจากความจริงไปนะครับ การพูดปดนะครับ เราในภาษาอังกฤษพูดเท็จเนี่ยรู้อยู่แล้วก็คือ lie นะครับ โกหก คนที่พูดโกหกหรือการโกหกก็คือ liar liar นะครับ แต่ส่วนคำที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยไม่รู้กันนะครับ การพูดเพ้อเจ้อนะครับ เพ้อเจ้อในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า drivel drivel นะครับ หรืออีกคำหนึ่งนะครับคือ blatter blatter นะครับ สองคำนี้ก็แปลว่าการพูดเหลวไหลพูดไปเรื่อย ไม่มีสาระอะไร ในขณะที่การพูดยุยงนะครับ เราจะใช้คำว่า instigate instigate นะครับ การพูดยุยง หรือการพูดที่ไปแดกดัน ประชดประชันต่างๆ เราอาจใช้คำว่า speak sarcastically speak sarcastically นะครับ หรืออีกคำหนึ่งก็คือ speak ironically speak ironically ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ตรงกันข้ามครับกับคนที่พูดจริงนะครับ พูดตรงไปตรงมา ก็คือเป็นคนที่ straightforward นะครับ พูดอย่างตรงไปตรงมา หรือที่เราคุ้นเคยอีกคำหนึ่งก็คือ frank frank ก็คือเป็นคนตรงๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น frankly speaking ก็คือขอพูดตรงๆนะนะครับ แล้วตามด้วยประโยคต่อมา สำหรับศีลในข้อห้านะครับ ก็ว่าเป็นศีลที่สำคัญที่สุดในบรรดาศีลห้าทั้งหมดเลยก็ว่าได้ เพราะว่าถ้าเราดื่มเหล้าหรือยาเสพติดแล้วขาดสติไปนะครับ ก็มีโอกาสที่จะผิดศีลทั้งห้าข้อได้อย่างง่ายดายเลย คำศัพท์ที่จะมาเรียนรู้กันในสำหรับศีลข้อห้านะครับ เริ่มต้นที่นักดื่มนะครับ โดยทั่วไปเราก็จะใช้คำว่า drinker drinker ที่ซึ่งเข้าใจได้อยู่แล้วนะครับ อีกคำที่เราใช้ก็ใช้คำว่า toper toper นะครับอีกพวกหนึ่งก็เป็นพวกที่คอแข็ง คอทองแดงนะครับ เราก็จะเรียกว่า imbiber imbiber คนที่ดื่มเหล้าเยอะๆนะครับ ก็ทำให้เราขาดสติเกิดความประมาทนะครับ การที่เราประมาทไม่รอบคอบ ก็มีเรียนรู้อยู่สามคำด้วยกันนะครับ คำแรกนั่นก็คือ imprudent imprudent นะครับ คำที่สองก็คือ negligent negligent ก็แปลว่าไม่รอบคอบเช่นเดียวกัน และคำที่สามครับ ก็คือมุทะลุนะครับ ประมาทนั่นเอง นั่นก็คือ reckless reckless นะครับ ฝั่งกันข้ามครับ ตรงกันข้ามในเรื่องของสตินะครับ คำศัพท์ที่เราใช้เรียกสตินะครับ เราเรียกว่า consciousness consciousness นะครับ แล้วก็การที่ตระหนักรู้ต่างๆนานา ก็ใช้คำว่า awareness awareness นั่นเอง จบกันไปแล้วนะครับกับศัพท์ง่าย I don't know ในวันนี้ที่ได้เรียนรู้ศัพท์ในเรื่องของศีลห้ากันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเรา ทิ้งท้ายด้วยคำคำศัพท์คำนี้ครับ ที่ผมชอบมากๆ นั่นก็คือ procrastination procrastination แปลว่าผัดวันประกันพรุ่งนะครับ ผัดไม่มีลอลิงในภาษาไทยนะครับ ไม่ใช่การวิ่งผลัดนะครับ คือการผัดผ่อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นการทำดีนะครับ การมีศีลมีธรรม เริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องผัดวัน โอเคนะครับ ทำได้เลยทันที แล้วพบกันใหม่กับศัพท์ง่าย I don't know ในคราวหน้า ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe กด like กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สาธุ